สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องเอ้ย ฮ้อนหลาย ฮ้อนบ่สาวสัน
แต่มันลมดีๆแต่มันเป็นลมร้อนนะ
สลับสวัสดี อย่างเป็นทางการพี่น้องอาจจะตกใจคลิปนี้ ไม่ใช่จะมานั่งกินข้าวนะพี่น้องเนาะ น้ำลายแตกบ่พี่ในสาวสันคืออย่าง
ถ้าหน้าร้อนมานี่ก็สิเด้นำประเทศบ้านเฮาอะ
ฮะ เออ
ประเทศไทยเฮามันบักม่วงก็สิเริ่มมาเด้บัดนี้
อืม
บักม่วงนำบ่าวเหนือสาวอีสานไปรับพ่นยา
หยุด
คุมอ้อยมาจ้ะ
อืม
แล้วที่นี่นะก็บ่ได้ลักดอกก็ขอเพิ่นอยู่จ้ะแต่เพียงแต่ว่าตอนที่ขอน่ะเจ้าของเพิ่นบ่อยู่
อืมขอเพิ่นขอเพิ่นพี่น้อง <laughs> แล้วก่อนอย่างก่อนนี่ แจ่วปลาร้าใส่ข้าวคั่วพี่น้องเอ้ย
ใส่ปลาร้าเป็นตัวพร้อมตินะ
ตัวพร้อม
ปัดโธ่
แล้วก็ผักชะอม มาเด้อ
อันอยากกินส้มบักม่วงกับผักขาพร้อมเออ
อืม ชิมมาก่อนโอ้นี่ตอนใหญ่สาวสันแม่นส้มนะบ่ มาเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้
บักม่วงน้อยบ่ทันได้ส้มก็ดอดอก
หืม โอ้น้ำลายไหลตั้งแต่ ก่อนเปิดคลิปเลยพี่น้องเอ้ยมูลน้ำลายสาวสันแตกบุ้ยบุ้ยสาวสันกินก่อนเด้อ
ไอ้สิบ่ลองกินน้ำจิ้มแล้วบ่จะเค็มแท้
อืม ครับ อืม
ทำไง ใส่ข้าวคั่วพร้อมกับใส่หัวหอมหอมแดงพร้อมเด้
ใช่ป่ะ
อืม
อืม โอ้โห ตั้งแต่มาอยู่บ้านเกือบเกือบปีโอ้ ฝูงบินต่ำมาสถานเลย เกือบเกือบปี ยังยังยังไม่เคยกินมะม่วงเล็กแบบนี้นะสถานเนาะ
ที่เป็นมีหยังมันก็ออก
วันมีแต่ลูกใหญ่ลูกใหญ่ก็ เปรี้ยวนิดหน่อยพี่น้องนะ
ถ้าเราซื้อน้ำตลาดนัดน่ะ
อืม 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 ครับ เจ้าบ้านบ่จ๊ะ
อืม
เจ้าพันบ่
แซ่บอยู่
ฮะ
แซ่บอยู่
อืม เอามาไกมันก็มาตัดตอนปลาร้าพี่น้องเอ้ย มันตัวใหญ่โพดไอพี่น้องเขา เรียกว่าหมดสถาน
วางนี่
ถ้าเลียนี่พี่น้องอยู่ว่าบ่คือ
เพราะว่าดอกผู้ข้างกันนี่แหละที่ว่า
นี้ต้องคุยแบบซี่พ่อม
เนี่ยมันน่ะ มันส้มมันก็สิบ่ทันได้ส้มก็ดอกมันบ่ทันได้แก่เนาะ
อืม พี่น้องอย่าว่าเบา
พอแซ่บๆอยู่แล้วจ้ะ
อย่าว่าเหนือเด้อปลาร้าเป็นตอนมันมีเลย
กรอบดีดี
อือหือ
กรอบฟังเสียงกรอบรส สดๆจากต้นเด้ บ่ได้ขโมย เพียงแต่ตอนที่ขอเจ้าของเพิ่นบ่อยู่เท่านั้นแหละจ้ะ อีหลี ขอขอมะม่วงได้เด้อจ้าแถวสารว่าอยู่จ้ะ
อืมยืนบ่ โอ้เปรี้ยวด้วยกันเนี่ยแต่นี่จืดพริกหน่อยนึงเนาะ พอดีว่าอาจารย์
เพราะ
เขาโคหลายไปเลยนึงบอก
แม่น
อือหือ
ข้าวคั่วใช้ได้เต็มที่จ้ะสาวอีสานคั่วเอง
ไปพ่นยา กลับมาก็ประมาณ ห้าโมงเช้าหรือสิบเอ็ดโมงนะครับ มากลับมาพักมาผ่อนไปหน่อย เป็นงี้เกือบทุกวันนะสาวเนาะแต่ก็ได้เล็กๆหน่อยๆ
พอมีงานบ้างจ้ะเดี๋ยวนี้
อืม มีทุกวันพี่น้องเอ้ย ไร่ละหนึ่งร้อยไม่บอก
ถ้ามีปลาร้ามาฝูงบินต่ำกับมาจ้ะ
แมน เกาหลีมีบ่เหรอ
อะหยัง
แมงวันน่ะมาเห็นนะเนาะโอ้มีมี
หน้าฮ้อนก็มีคือกันนะสิบ่มีจั่งใด
แมนอยู่ มี
หลายคือหยังนี่ อยู่ในร้านอาหารจนได้ลำสังหารพุ่น
แมน อือหือ
ต้ม
เอาสามส้มไหม
พอดีๆนี่ละ
มื้อนี้เป็น มื้อแรกที่ บ่เหนือกินส้มได้หลาย ปาดพี่น้องนี่ปลาร้าเค็มน้ำไปบอกนี่เจ้าค่ะ
ช่วงเดือนว่างหันกะมะขาม
เออแม่นจำได้ท้ายคลิปพี่น้องเขาเนาะ
ช่วง อืม แซ่บ กับมะกอกน้ำ กินยามใดก็แซ่บยามนั้นล่ะจ้ะมะม่วงอะ
อืม เปรี้ยว
อากาศอยู่ภูเขียวชัยภูมิวันนี้นะจ้ะ ลมวีวีอยู่ แต่ลมบ่ได้ยินเด้ลมร้อน
ลมฮ้อน
นั่งอยู่เห็นบ่จ้ะผมสาวอีสานน่ะปลิวอยู่จั่งซี้ บ่ได้ยินเด้จ้ะลมร้อนเลย ถามเนี่ยละเขาค่อยคนที่อยู่ประเทศไทยเขาเป็นหยังค่อยโพสต์เนาะ ถามว่าร้อนไหมตอบเลยว่าไม่นะ
คือไม่
แม่นคำไม่ผิวไหม
ไม่ผิวหนังไงพี่น้องเอ้ย
<laughs> อืม
ม่วงอย่างสาวจันนี่
ก็ยังว่า ม่วงใหญ่จิ
ฮะ
ม่วงใหญ่ดิ
อืม จะว่าเปรี้ยวแท้ก็บ่แม่น
บ่เปรี้ยว
จะบอกบ่เปรี้ยวก็บ่แม่น พอดีพอดี
มันบ่ทันได้แก่
นั่นมือ
ถ้ามันแก่กับพุทโธส้มพู้นแหล้ว บ่เหลือแล้วอีพ่อ อีกสัก ประมาณเดือนกว่าๆ
อย่าง
เต็มอะ
นี่เด้ของบ้านเฮานี่ก็มีเด้
บ่ได้ซื้อบักม่วงอะ
แม่น
อีกประมาณเดือนกว่าๆนะจ๊ะ หน่วยใหญ่อะ
อืมกระกรอบ อืม
อืม
อืมจะหวานเปรี้ยวกว่าแม่น โอ้ยบองทุก
พอแซ่บๆนี่ล่ะ
โอ้ย
ส้มแท้ก็บ่ส้มดอกจ้ะ
เนี่ยอยากพี่น้องเอ้ย
มันไปละ
อืม อืม
อืม
มือตอนปลาร้าพี่น้อง โอ้นี่ไปโตนบ่สาวจัน
อืม
เราสามกินนะปลาร้า พุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
ที่เหลือดึ
เป็นตอนแบบนี้เลยพี่น้อง
ปลาร้าเฮ็ดเองเด้อจ้ะ แม่สาวสารเฮ็ดไว้
สาวซานก็เอาอะไรอย่างก็
หืม
สับปะรด
อืม เอาบักนัดจ้ะ หั่นแกนบักนัดใส่ ปลาร้ามันสิแดงแล้วก็เนื้อมันก็สิเปื่อยแน่
อืม อืม ปลาปุ๋ย
เอาแกนบักนัดใส่เนาะ
อืม
เนื้อปลาร้ามันก็สิอ่อนลงจ้ะแล้วก็เนื้อมันแดง
อืม ผักชะอมนี่ก็ข้างบ้านสาวสารนะพี่น้องเอ้ย
แม่น
กินทัน แม่นบ่ทันมันใหญ่เด้
กินบ่ทันคน
อำทันพี่ทันน้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องหลาย
เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งแต่ฝนมันตกยอดมันออกซ่า
แม่น
บ่าวเหนือสาวอีสานก็บ่มีเวลาหดจ้ะ
แม่น
เอามื้อเช้าก็ออกบ้าน
พี่น้องมันก็มาเก็บเอาแน่ ว่าพี่น้องเยอะ
เข้าบ้านมาก็ สิบโมงสิบเอ็ดโมงเช้าแล้วเนาะ
สิบสิบอืมมันก็เลยสวยๆครับพี่น้อง
อืม
คือตอนบ่ายๆแบบนี้พ่นพ่น พ่นได้แต่มันกลัวกลัวไม่ได้ผล อืม
แต่ถ้าช่วงงานเยอะๆ ถ้าวันข้างหน้างานเยอะแบบทั้งวันน่ะ
อืม
ก็ต้องพ่น
แม่น
ค่อยๆไป
ต้องพ่น บ่ค่อยบินนะพี่น้อง
ค่อยๆบินเอา
บอกเลยสุดยอด จะทำกี่พักโยมอ่ะ
อืมเหม็น
หืม
บ่เหม็น
โอ้พูดละ
บ่แม่นบ่กินเด้อจ้ะ บ่กินตอนนี้ขี้คร้านไปแปรงฟัน <chuckles>
อืม ไป จากลากันไปก่อน คิดถึงพี่น้องทุกคนเด้อ
พี่น้องๆเขียนคอมเมนต์มาตลอดจ้ะ
อืม ตั้งแต่
พี่ๆน้องๆบางคนเขียนมาเพราะในข้อความเพจ
อืม ตั้งแต่บ่าวเหนือสาวอีสานกลับมาจากเกาหลีก็ยังไม่ได้ทันถ่ายคลิป
นั่งกิน
รับประทานอาหาร นั่งกินข้าวกินอย่างแบบนี้เลยพี่น้องเด้อ
พี่อยากให้บ่าวเหนือกับสาวอีสานกลับมาทำคลิปนั่งกินข้าวบ้างว่าซั่น
อืม เพราะบ่าวเหนือสาวอีสานก็
อืม
จะว่าไม่มีเวลาก็ไม่ใช่พี่น้องเอ้ย แต่มันเป็นแบบยุ่งยุ่งยิงยิง
อืม
เนาะกลับมาพ่นยากลับมาก็มาถึงประมาณสัก
สิบโมงสิบเอ็ดโมง
สี่เออสิบโมงสิบเอ็ดโมง ต้องรีบอาบน้ำเพื่ออาบน้ำเสร็จหิวข้าวพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นข้าวเช้าก็กินข้าวเที่ยง
สาวอีสานก็ซักผ้า
ขับซักผ้าก็ยุ่งให้กับข้าวทำกับข้าวให้แม่กินนี่ก็เลย
อืม
พูดง่ายเลยไม่มีเวลาที่จะถ่ายคลิปพี่น้องเด้อ
อืม
ตื่นเช้ามาก็ไป
แต่ก็จะพยายามถ่ายคลิปลงค่ะ
แม่น อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
เพราะว่า
และติดตามบ่าวเหนือสาวอีสานเป็นแบบนี้ตลอดเด้อเนาะ
มีพี่ๆน้องๆเขียนมาหาบ่าวเหนือสาวอีสานจ้ะ
อืม
จะเลิกทำ YouTube แล้วเหรอว่าซั่น
บัดเลิกครับ
บ่ได้เลิกจ้ะพี่
แต่ปรับตัวเองก่อน
อืม กำลังหาเวลาที่เหมาะสมอยู่จ้ะ กำลังเฮ็ดตารางเวลาใหม่อยู่
ไป จากลาไปก่อนนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจส่งมาทางสารน้ำด้วยพี่น้องเด้อจากลาไปก่อนนะครับ
ดูแลสุขภาพกันทุกคนร่ำรวยร่ำรวยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ